สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS สิบหกจุดสอง Beta สาม มาให้อัปเดตกันแบบรายสัปดาห์แล้วครับ หลังจากที่ Beta สอง ก่อนหน้านี้ปล่อยแบบสัปดาห์เว้นสัปดาห์ โดยมีข้อมูลว่า iOS สิบหกจุดสอง ตัวเต็ม จะเปิดให้ผู้ใช้ทั่วโลกได้อัปเดตกันช่วงกลางเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบหกจุดสอง Beta สาม มีอะไรใหม่แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับ iOS สิบหกจุดสอง รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะติดตั้ง iOS สิบหกจุดสอง เวอร์ชัน Public Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบหกจุดสอง Beta สอง ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะดีขึ้นหรือไม่ จะต่างจากเดิมแค่ไหน ควรจะอัปเดตต่อไหม เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบหกจุดสอง Beta สาม บน iPhone X ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core ลดลงนิดๆ ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ แก้ตัวจากที่ลดลงเยอะใน Beta สอง เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิกลดลงเล็กน้อย จากความเร็วเราไปทดสอบการใช้แบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ผลลัพธ์จะต่างจากเดิมหรือไม่ ไปทดสอบกันเลยครับ สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาที เพื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS สิบหกจุดสอง Beta สาม ใช้แบตเตอรี่คงที่เท่ากับ Beta สอง ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังทำได้ดีครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดสอง Beta สาม บน iPhone X ความเร็วโดยรวมทำได้ดี แบตเตอรี่ก็ใช้คงที่ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ สัปดาห์หน้าเรามาทดสอบ Beta สี่ กันต่อ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ